ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักแบบรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ก็คือแค่ สิบห้า วันนะคะ เอ่อ แล้วก็จะเฉพาะเจาะจงไปในความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียวเนอะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยดูใจกันมาก่อนก็ได้นะคะ เอ่อ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ตัวหนังสือสีแดงๆด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ทำไมถึงได้เลิกลากันไปนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่ Magician ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ กวางคิดว่าเขาคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ และบางครั้งบางคราค่ะ ใช้เสน่ห์ได้สิ้นเปลืองเหลือเกินนะคะ เออ อาจจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมายนะคะ เออ แต่เขาอาจจะวางตัวไม่ค่อยดี วางตัวไม่ค่อยถูกนักนะคะ พอมีคนเข้ามาไม่ใช่ว่าเขาจะหลีกหนีนะ เออ เขาอาจจะพูดคุยกับเขาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีการสั่นคลอนขึ้นมาค่ะ อืม ตามมาค่ะ เป็นไพ่ The World นะคะ เอ่อ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกัน ไม่ได้เจอกันบ่อยค่ะ นานๆทีเจอกันที เดือนหนึ่งเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยนะคะ มันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างกันออกไป ความเอาใจใส่อะไรแบบเนี้ยมันก็ลดน้อยลงไปนะคะ อย่างถ้าคุณเนี่ยสองคนมีเรื่องอะไรกันเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ามาพูดคุยมาเคลียร์กันได้ใช่ไหมคะ ก็ได้แค่แบบเท็กซ์กัน พอเท็กซ์กันไปเท็กซ์กันมา มันก็ค้างคาค่ะเนาะนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงว่าเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะ อืม รักออนไลน์เนี่ย ก็บางคนก็อาจจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะ อืม มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ยอาจจะมาบ่งบอกค่ะว่า เวลาพวกคุณเนี่ยอยู่ด้วยกันมักไม่ค่อยเห็นค่ากันและกันนะคะ ทะเลาะกันง้องแง้งงอแงกันตลอดเวลา แต่พอเวลาห่างไกลกันไปนะคะ คิดถึงนะคะ เออในช่วงระยะเวลานี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณห่างกันไป คุณก็มีความคิดถึงนะคะ เออไม่แน่นะ เขาคนนั้นค่ะ ก็อาจจะมาส่องคุณค่ะ เออมีไพ่ The World นะ มาส่องคุณนะ อยากจะมาดูเรื่องราวอะไรของคุณนะคะ หรือไม่ค่ะ เขาก็กลับไปอ่าน เออ text ที่คุณเคยพูดคุยกันนั่นแหละ อืม ย้ำคิดย้ำทำอะไรแบบนี้นะคะ อืม มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่สองถ้วยค่ะ คุณคิดว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่แล้ว เออ คนนี้คือคนที่ใช่เลย เนื้อคู่ soulmate นะคะ อืม เอ่อ แต่ว่ามันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณตาสว่างในช่วงนี้ค่ะ อืม คุณอาจจะคิดว่า เออ ทำไมเนื้อคู่กัน คนที่ใช่กันและกัน ทำไมถึงไม่เอาใจใส่กัน ทำไมถึงละเลยความรู้สึกของกันและกันนะคะ วางคิดว่าไม่ใช่แค่คุณเนาะ ที่คิดว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่ เขาคนนี้ก็อาจจะคิดแบบนี้เหมือนกันว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ อาจจะบอกกับคุณบ่อยๆแล้วแหละว่า เออ คุณคือเนื้อคู่นะ คุณคือคนที่เขาอะอยากจะอยู่ด้วยนะ แต่ว่าพฤติกรรมการกระทำอะไรแบบนี้มันตรงกันข้ามนะคะ อืม แล้วพอยิ่งนานไปยิ่งคบไปเรื่อยๆค่ะ คุณก็ยิ่งเห็นอะไรมากขึ้นนะคะ พฤติกรรมในด้านที่แบบ อืม เนกาทีฟของเขาอะค่ะ มันก็โชว์ออกมามากขึ้นเรื่อยๆเนาะ มาดูกันต่อค่ะ ไพ่ห้าเหรียญค่ะ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ยแสดงถึงความโดดเดี่ยว ความเหงา ความน้อยใจนะคะ เออมีแฟนเหมือนไม่มีแฟน เออ มีแฟนก็ยังคงรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่นะคะ หรือว่า เออ ช่วงเวลาที่คุณต้องการใครสักคนหนึ่งเนาะ เขาคนนี้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อคุณก็ได้ นะคะ มันก็ทำให้คุณน้อยใจเนี่ย เห็นไหม ดูจากไพ่ อืม แล้วเราก็คาดหวังกับเขาไงว่า เออ คนนี้มันเป็นคนที่ใช่เนอะ จะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะ เออ อะไรแบบนี้ มันก็ยิ่งผิดหวังเข้าไปอีกใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ อืม เมื่อกี้มีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ บางคู่บางคนเนี่ยอาจจะไปเจอลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คือคบกันมาอยู่ดีๆนะคะ เออ แล้วคุณก็ ไปเจอว่าเขาเนี่ยแอบคุยกับคนอื่น นอกใจทำอะไรลับหลังนะคะ เนี่ย ไพ่เดอะซันเนี่ยมันเป็นไพ่ของความโป๊ะแตกนะ เออ คุณไปจับได้ไล่ทันอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของมือที่สามนะ อาจจะเป็นในเรื่องของอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นเขาเอาเรื่องของคุณเนี่ยไปพูดในทางที่ไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ นะหรือว่าหนีเที่ยวอะไรแบบเนี้ยนะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยค่ะความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะที่คุณมีเนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีใครหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะเออตอนแรกอ่ะคุณดูใจกับเขาคุยกับเขากันมา แต่ทำไปทำมาค่ะเขาดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเรากลายเป็นมือที่สามเฉยเลยแบบนี้ก็ได้นะเออมันก็มีนะคะอืมนะ อ่ะมาดูกันต่อ มีไพ่หกเหรียญค่ะอืม ด้วยความที่เป็นชาวธาตุดินเนาะชาวธาตุดินก็จะต้องการอะไรที่มันมีความมั่นคงนะคะเอ่อมีความแน่นอนนะ reliable อะไรแบบนี้นะคะเอ่อแต่ว่าเขาคนนี้อาจจะไม่ให้ในสิ่งนั้นกับคุณนะดูแล้วก็เชื่อถือไม่ได้ดูแล้วไม่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้นะคะเห็นไหมไพ่ห้าเหรียญหกเหรียญนะคะอาจจะมาคอยเอ่อมาขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่เนืองๆเป็นประจำอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เอ่อเก้าเหรียญค่ะอืมคุณอาจจะไปเจอใครที่แบบหน้าใหญ่ใจโตแต่ ตังในกระเป๋าไม่มีก็ได้นะ เออพอตังในกระเป๋าไม่มีเดือดร้อนคุณค่ะ คุณก็จะต้องควักให้เขาอะไรแบบนี้นะคะอืม อ่ะต่อมาค่ะใบอีกใบหนึ่งเนาะก็จะเป็นไพ่เจ็ดไม้ค่ะความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะกวางคิดว่าตัวคุณเองก็เหนื่อยแหละ นะไม่ใช่เออคือคุณกวางคิดว่าก็เหนื่อยทั้งคู่อ่ะ คือมันเริ่มมีความเห็นอะไรที่แบบไม่ค่อยตรงกันนะคะเริ่มมีการละเลยกันอะไรแบบนี้นะคะอืมนะ อ่ะใครที่มีเรื่องราวประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ รู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยยังไม่ได้มีลายธาตุขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวกวางจะเปิดลายธาตุให้ก่อน เอ่อธาตุที่เกี่ยวข้องนะคะอืมอันนี้อันนี้เป็นไพ่แบบเหมือนไพ่แถมนะอ่ะมาดูต่อมีชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีธนูค่ะ เอ่อราศีมิถุนนะคะ ตามด้วยราศีกันค่ะแล้วก็ราศีมังกรค่ะอ่า อ่ะใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้ราศีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนอะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ หัวข้อนี้ก็คือความรักที่จบลงไปแล้วใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่ก็จะมาถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะได้คืนดีกันไหมเขาเป็นยังไงบ้างเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะอ่ะกวางก็จะโฟกัสในคำถามเหล่านี้นะ อย่าลืมนะอันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะกวางไม่อยากให้คิดเยอะคิดมากแล้วอย่างเนี่ยคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปที่สิบห้าวันเท่านั้นนะคะอืม มาดูกันค่ะใบแรกค่ะเป็นไพ่เก้าไม้ค่ะกวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางคู่บางคนเนี่ยยังคาราคาซังนะ เออไม่แน่ก็อาจจะมีการกลับมาพูดคุยนะคะแต่ก็ยังคงหาทางออกไม่ได้นะอืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ King of Cups ค่ะ ไพ่ King of Cups ขึ้นมา นั่นก็หมายถึงว่า เขาคนนี้ค่ะ รักคุณนะ King of Cups คือรักคุณ Queen of Cups ก็คือรักเหมือนกันนะคะ อ่ะ บอกได้เลยค่ะ ความรู้สึกเขาที่มีให้กับคุณคือความรักนะ อืม นะ แต่ เออ ความรักเนี่ย อืม มันก็อาจจะแยกกับพฤติกรรมหรือเปล่าเนาะ โอ้ นะ อ่ะ มาดูค่ะ Queen of Cups ค่ะ อืม มันเป็นไพ่คู่กันนะ เป็นไพ่คู่กันนั่นหมายถึงคุณกับเขาเนี่ย อืม มีอะไรคล้ายๆกันแหละ เออ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะคะ ที่คิดว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาก็คิดเหมือนกันค่ะ ว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือคุณไป นะ บางคนเนี่ยเลิกกันทั้งที่ทั้งที่ยังรักใช่ไหม เออ นะ แต่มันเหนื่อยอะ รักแต่เหนื่อยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ นะ King of Pentacles นะคะ กวางคิดว่าถ้าการที่เขากลับมาครั้งนี้มาพูดคุยอะไรกับคุณเนี่ย ถามว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหม กวางคิดว่าค่อนข้างยากที่จะเปลี่ยนแปลง นะคะ อืม นะ ถ้าใครรู้สึกว่าทำใจยอมรับในการที่เขาเป็นแบบนี้ได้ เราก็อาจจะไปต่อได้เนาะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำใจไม่ได้เลยนะคะ ก็อย่าไปทนค่ะ ก็ เดินหน้านะคะ เต็มสตรีมไปเลยค่ะ ไพ่ Hierophant ค่ะ อืม เอ่อ ความรักความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันนะคะ แล้วเขาก็อยากทำให้มันถูกต้องด้วย เออ Hierophant คือ เอ่อ คุยกันแบบเปิดเผย คุยกันแบบผู้ใหญ่นะคะ อย่างคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ แล้วคุณอาจจะเลือกเดินออกมา เพราะ เออ มันไม่ชัดเจนนานเหลือเกินนะคะ การกลับมาครั้งเนี้ยก็อาจจะมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ อืม นะ มาดูกันต่อค่ะ King of Swords ค่ะ โอ้ ทำไมมีแต่ King Queen อะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ สี่ไม้ค่ะ อืม เอ่อ King of Swords แล้วก็ตามด้วยสี่ไม้ กวางคิดว่าเขาอะ เหมือนคิดว่าตัวคุณเนี่ยมีอิทธิพลในในชีวิตเขามากๆเลยนะ เออ เวลาตอนเนี้ยเขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่ เออ เนี่ย กวางคิดว่าคุณสองคนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากกว่าที่ไพ่ขึ้นมาในช่วงแรกแหละ เออ นะ ช่วงแรกมันก็เป็นเรื่องแบบนิดๆหน่อยๆที่ไพ่ขึ้นมานะคะ อาจจะบอกเล่าเรื่องราวไม่หมดนะคะ เออ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Page of Cups ค่ะ Page of Cups เนี่ยมันเป็นไพ่ของคำขอโทษค่ะ เขาอยากขอโทษคุณนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทำอะไรผิดมานะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกผิด รู้สึกอยากที่จะขอโทษกับคุณนะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ เขาอยากให้คุณปล่อยวาง เออ ปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีตที่เคยทะเลาะกันนะคะ แล้วอยากให้กลับมาแบบประนีประนอมกันพูดคุยกัน เออ ฉันมิตรได้หรือเปล่า อืม แต่ก็เข้าใจด้วยความเป็นธาตุดินอยู่แล้วอะเนาะ ธาตุดินก็จะมีความยากที่จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะคะ อืม นะ แต่ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปต่อก็ ก็ต้องยอมกันบ้างแหละนะคะ อืม เราจะมีความฟอร์มจัดเนาะ เออ มีความฟอร์มจัด อ่ะ กวางขอดูหน่อยค่ะ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีก ความคิดของเขานะคะ สามเหรียญค่ะ สามเหรียญคือการพูดคุยกัน การมีตติ้งอะไรแบบนี้นะคะ เขาอยากจะพูดคุย อยากจะชี้แจงแถลงไขนะ เรื่องราวต่างๆ อืม เออ บางคนอาจจะคิดว่าแก้ตัวหรือเปล่า อ่ะ กวางก็ไม่รู้ว่าแก้ตัวหรือเปล่า แต่ก็เอาเป็นว่าเขาอยากที่จะกลับมาพูดคุยแล้วกันนะคะ อืม ต่อมานะจ๊ะ อืม มีไพ่ Queen of Wands ค่ะ อืม นะ แล้วก็ เอ่อ เด็กถือไม้นะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะเนี่ย อืม นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากนะ อะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ หรือว่า เออ เออ ถ้าคุณคิดว่าไพ่มันขึ้นไปในทิศทางที่แบบเป็นบวกบวกบวกเงี้ย คุณก็เอออาจจะแบบเหมือน เออ ขอให้ชีวิตเราเป็นแบบนี้นะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะ เออ อย่าไปคิดทางลบค่ะ นะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่หกดาบค่ะ เขาอยากให้ลองอีกสักตั้งหนึ่ง โอ้ นะ อยากให้ลองอีกสักตั้งหนึ่งนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ ว่าคุณจะไหวไหมนะ เออ ไพ่หกดาบเนี่ยหมายถึงว่า อยากให้เราสองคนเนี่ยช่วยอดทนแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคในช่วงระยะเวลานี้ไปต่ออีกได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ อืม นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินจ้า เดี๋ยววังขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะคะ มาดูความในใจของเขากันค่ะว่าเขามีความในใจอะไรบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ เขาอะรู้ตัวเองนะว่ามีอะไรหลายๆหลายๆอย่างที่ไม่เหมือนกับคุณ มีอะไรที่แตกต่างกันเยอะนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ช่วยกันปรับ อืม นะ อ่ะ ก็เข้าใจแหละนะคะ อืม ในบรรดาสี่ธาตุนะ ธาตุดินเป็นธาตุที่ปรับยากที่สุดนะคะ อืม นะ ทุกคนอย่าเข้าใจกวางผิดนะ กวางก็ เป็นคนธาตุดินเหมือนกันนะคะ กวางมังกรค่ะ ต่อมาค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกกลุ้มใจมากๆ รู้สึกเศร้าใจกับตัวเองมากๆเลยนะคะ อืม อีกใบหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าคุณเนี่ยยังเป็นคนที่ดีในสายตาเขาเสมอ สวยในสายตาเขาเสมอนะคะ อืม แสดงว่าการที่คุณเลิกลากับเขาไปเนี่ย เขาก็อาจจะไปส่อง ส่องมาแล้วนะคะ เออ กวางลืมบอกนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้มันเป็น เอ่อ เรื่องราวความรักที่จบลงไปแล้วใช่ไหมคะ เออ ดังนั้นมันก็อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงเนาะ คนที่แบบเพิ่งเลิกลากันเนี่ย มาดูในคลิปนี้กวางก็คิดว่า เออ น่าเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเลิกลากันมานานแล้วแบบ ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็บล็อกกันไป ไม่ได้พูดคุยกันไป จะกลับมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ อืม นะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย